ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Dark นะและนี่คือโปรเดินเกม Special APL 2020 นะคนที่เราจะมาดูการเดินเกมวันนี้นั่นคือแมตตี322 ในเกมที่ตบเบคอน คือกูไม่ได้อยากจะแบบมาย้ำอะไรนะทุกคนนะแต่อยากจะให้มาดูการเดินเกมของเขาว่าเขาเดินเกมยังไงทำไมถึงตบเบคอนได้นะมันเป็นผลดีทั้งต่อตัวทีมเบคอนเองแล้วก็เป็นผลดีต่อของทีมไทยหลายๆทีมที่แบบเวลาแข่งขันกับทีมเบคอนก็จะได้รู้ว่าอ๋อต้องเดินเกมอย่างนี้นะถึงจะสามารถชนะทีมเบคอนได้นะโอเค นี่เพิ่งแข่งกันไปสดๆร้อนๆนะของเมื่อวันที่ 3 เดือน 7 นะ 2020 นะทุกคนนะก็จะเอามาให้ดูนะ ก็กูเคยบอกเบคอนไปหลายครั้งแล้วนะว่าเนี่ยตัวอันตรายของแมททีมก็คือกบนะในเกมแรกเบคอนไม่แบนกบนะก็อย่างที่รู้ๆกันแหละนะว่ากูเนี่ยมันเป็นกบนะเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะสำหรับคนคนนี้นะทุกคนนะก็ เป็นไปตามคาดนะก็คือโดนแมททีมตบนะแล้วก็ในเกมที่ 2 ก็แบนกบไปก็น่าอย่างที่รู้กันนะพอแมททีมไม่มีกบนะคือแบบความมั่นใจของแมททีมก็หายไปก็ทำให้เบคอนกลับมาตีเสมอได้ในเกมที่ 2 และนี่คือเกมที่เบคอนแพ้นะเดี๋ยวเอาไว้ดูว่าการเดินเกมคาเฟนี่ของตี322ในมุมมองของนักแข่งนั้นเขาเดินยังไงนะจังหวะนี้มอสจะเข้ามา พยายามแบบเขาเรียกว่าไงจะเข้ามาแบบเพื่อที่จะแบบเสี่ยงดูนะเสี่ยงดวงดูว่าแบบจะสามารถลัดดักไอ Abyssal Dragon ได้หรือเปล่านะ แต่จริงๆก็ ยากนะเพราะว่ามีทั้งแบบตัวป่าแล้วก็ตัว damage เยอะๆแล้วก็ ulti ของมอสคือมันไม่ได้ทำ damage เยอะคือแบบถ้าเป็น Excalibur ของเทียนอะไรเงี้ยยังพอมีหวังนะแต่คือไอ Earth Splitter ของมอสนี่คือ damage ก็ไม่ค่อยมีนะส่วนมากจะเป็นแบบพวก CC ซะมากกว่าแบบ slow อะไรอย่างเงี้ยนะค่อนข้างที่หนักแล้วก็รู้สึกว่ามอสจะออกเป็นพวกแบบคาถา slow ด้วยนะเล่นลัมเบอร์นะทุกคนนะหลายคนถามกูว่ามันออกได้ไหมคือมันออกได้แหละนะคาถา slow คือมึงก็จะว่า skill ที่สร้าง damage อะนะมันจะ ทำความ slow เพิ่มขึ้นหลายๆคนถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปออกพวกแบบ Shield of Rod หรือ Frost Cape หรือเฮียวงาเอกที่มันได้ทั้งเกราะได้ทั้งเลือดได้ทั้งต้านทานเวทแล้วก็ได้ทั้ง slow คือตรงนั้นน่ะนะคือการทำงานมันจะแบบแตกต่างกันเอาตัวนี้มีบวกกันเดี๋ยวกูขอดูตรงนี้ก่อนเอายังไงเอ่ยมอสเข้ามา Earth Splitter ได้แล้วก็ถอยออกไปนะคือจริงๆจังหวะนี้มอสเข้ามา Earth Splitter ลึกมากจนเพื่อนไม่สามารถเล่นได้นะคือ Earth Splitter เนี่ยมันต้องแบบใช้ทำจังหวะที่เพื่อนตัวเองสามารถต่อได้คือเมื่อกี้มอสแม่งเข้ามาแบบ Earth Splitter เกือบจะถึงในป้อมเขานะก็เลยแบบเล่นต่อไม่ได้นะแต่ก็เป็นการ break fight นะทุกคนนะ ยังไงจังหวะนี้เข้ามาตัดจังหวะนี้รู้สึกว่าเนี่ยมึงดูเนี่ยการเดินเกมเขาเนี่ยคือเขาเข้ามาป่วนป่านะคือเข้าใจป่ะว่าเขารู้ว่าลมเจ็บปั๊บเมื่อกี้เนี่ยเห็นที่มอสไม่มี ulti มอสเจ็บมอสกลับบ้านนะเห็นป่ะฝั่งนี้พอรู้ปั๊บเนี่ยเห็นป่ะเข้ามาเล่นต่อในป่าแล้วก็รู้สึกว่าจะได้เจสเซิร์ตไปด้วยเมื่อกี้เนี่ยนะทุกคน กูอธิบายเรื่องเกาะยังไม่จบเลยทุกคนนะก็คือคาถา slow Frost Cape เฮียวงะเอกแล้วก็ Shield of Rod นะคือ ทั้ง 4 ชิ้นเนี่ยคือจริงอยู่ที่มันลดความเร็วเคลื่อนที่นะทุกคนนะแต่ Shield of Rod นี่จะเป็นลดความเร็วโจมตีนะทุกคนนะส่วนเฮียวงะเอกนี่จะลดความเร็ว ลดความเร็วเคลื่อนที่ของการโจมตีธรรมดาซึ่งเป็นไปได้ยากมากที่บอดัมจะไปตีทีละตัวให้มันลดความเร็วนะแล้วก็ ในด้านของ Frost Jade นี่ก็คือจะเป็นลดความเร็วจากการโจมตีหลังจากการใช้ skill ก็คือการโจมตีธรรมดาหลังจากการใช้ skill มันถึงจะลดความเร็วเคลื่อนที่ไม่ใช่ความเร็วโจมตีนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นคาถา slow จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของมอสนะเพราะว่าคาถา slow มันลดความเร็วจาก skill ที่ทำ damage นะทุกคนนะถามว่ามันออกได้ไหมมันก็ออกได้นะหลายคนบอกเอ้ยเหี้ยนะเนี่ยมอสตั้งใจโยนอย่างนี้มันไม่ใช่การโยนนะมันเป็น item ที่ลัมเบอร์สามารถออกได้นะคือสิ่งที่เราจะไม่ได้ก็เพียงแค่ damage เวทนะเพราะว่ามันก็ยังได้พลังชีวิตด้วยนะสำหรับคาถา slow นะทุกคนนะ ก็มันจะทำให้ฝั่งตรงข้าม slow มากขึ้นแต่ถามกูว่ามันคุ้มไหมในความคิดกูก็ว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะถ้าเราไปขึ้นเป็นพวกแบบ Shield of Rod อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะคุ้มกว่าเพราะว่า slow จริงๆมันก็แบบไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นนะจากพวก The Aegis อะไรอย่างเงี้ยกูก็ว่ามันก็น่าจะเพียงพอเนี่ยนี่นะคืออย่างว่าอย่างที่กูบอกว่ามอสเนี่ยเข้ามา Earth Splitter นะคือไกลมากจนเพื่อนไม่สามารถตามได้คือกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือหลายคน ก็อยากให้กูด่ามอสนะแต่คือช่วงนี้ไม่ค่อยมีอารมณ์ด่าคนอื่นนะทุกคนนะก็คือเมื่อกี้มอสเข้ามา Earth Splitter เกือบในป้อมนะก็คือทำให้ทีมเล่นต่อไม่ได้เลย ตอนนี้ที่3 22สกอร์อยู่ที่ 101 นะ kill participation 100%นะ ทีมเพิ่งได้2 kill เขาได้1 kill แล้วก็1 assist อาจจะวันนี้มา power shot เคลียร์ creep ตรงนี้ไปนะ ตึ้มสวยมากจังหวะนี้นะยิง ulti เข้ามาโดนตี3 22นะเอาแล้วก็ Earth Splitter มาจังหวะนี้นะแต่เพื่อนไม่มีคนมาเติมนะรู้สึกว่าเขาจะ Earth Splitter แบบจังหวะที่แบบเล่นไม่ได้ 3-4 จังหวะแล้วนะ จังหวะแรกก็คือตรงมังกรจังหวะ2ก็หน้าป้อมจังหวะ3หน้าป้อมแล้วก็จังหวะ4เมื่อกี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะมันสามารถใช้ break teamfight ได้นะแต่จริงมันก็เป็น skill set ให้เพื่อนได้นั่นแหละนะทุกคนนะเป็น skill ที่แบบทำจังหวะให้เพื่อนเล่นได้ง่ายขึ้นอะ Earth Splitter กูพูดเลยนะก็คือสามารถขัดจังหวะได้สามารถ set fight ได้แล้วก็สามารถใช้ถ่วงเวลาได้ด้วยนะแล้วก็สามารถใช้ขึ้นป้อมได้ด้วยนะเนื่องจาก skill ระยะไกลนะเราสามารถที่จะแบบเปิดไปตรงป้อมเขาแล้วก็ให้ creep เข้าแล้วก็สามารถยิงป้อมได้นะเอาจริงคือเป็นตัวที่โผล่มาแบบโคตรๆเลยนะสำหรับบอดัมเอ้ย ลัมเบอร์นะทุกคนนะเป็นตัวที่ในซีซั่น15 นี้ใน rank เขาได้รับความนิยมสูงมากแล้วกูก็รู้สึกว่ามันแบบ top tier อ่ะมึงเข้าใจปะคือซิปตีมี่แล้วก็ลัมเบอร์นี่แหละนะทุกคนนะซิปตีมี่โดนแบนนะตัวที่ควรแย่งมากที่สุดก็คือลัมเบอร์นะคือเป็นโหนี่จังหวะนี้มอสกดแข็งไปยังไงเอ่ยเลือดน้อยมากนะเมื่อกี้นะมอส มอสก็ค่อนข้างเรียบร้อยจังหวะนี้มายิงนกนะ เอาจริงๆ322เขาเป็นคนที่เล่นค่อนข้าง aggressive นะก็คือแบบก้าวร้าวอ่ะนะคือแบบกล้าเล่นอ่ะพูดง่ายๆก็คือแบบเล่นแบบสุดยอดมาก คือเป็นคนที่แบบมั่นใจในการเล่นของตัวเองค่อนข้างที่สูงแล้วก็เล่นดีด้วยนะคือถ้าใครจำได้ตอนที่เขายังไม่แข่ง Arena of Valor Premier League กันตอนที่กูเอาการเดินเกมของ G322 มากูแบบเคยพูดใส่เขานะว่าไอ้เหี้ยนะถ้าแบบมึงเดินอย่างนี้มึงไปเดินในลีกไทยอ่ะมึงเละแน่อะไรประมาณนี้กูพูดให้เขาทุกคนนะแต่ผลปรากฏว่ามาแข่งใน Arena of Valor Premier League ไอ้เหี้ยแม่เขาเดินอย่างนั้นจริงๆและทีมไทยไม่สามารถทำอะไรเขาได้นะทุกคนนะจังหวะนี้มีการ switch lane มาที่ด้านบนนะเนื่องจากได้ป้อมแล้วนะ ก็เป็นเรื่องปกตินะที่แบบจะต้องสวิตช์มาเอาอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะว่า carry ก็เป็นตัวตีป้อมนะทุกคนนะ
お父さんってば、どうして引きこもりの山狐たちなんかに気を配っているのかしら。
จังหวะนี้ด้านบนยังไง power shot ชาร์จมาตุ้มไปแล้วก็ยิงเป็นธรรมดาไปได้หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงสับเปลี่ยนคือ power shot นี่คือมันมี animation นะทุกคนนะมันสามารถใช้ทำ damage เปิดได้แต่มันไม่ใช่แบบ damage DPS นะทุกคนนะก็คือมันปุ้ง ปุ้งคือแบบว่าแบบมันแบบมีระยะเวลาการยิงมันไม่ได้แบบตึ๊ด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 เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้เปิดปุ๊บแล้วก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นการยิงธรรมดามันจะทำ damage ได้ต่อเนื่องแล้วก็เยอะกว่าการยิง power shot รัวๆใส่ป้อมนะ แต่ถ้าแบบเรามีแบบไอเทม damage เยอะอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะปุ้งปุ้งปุ้งรัวๆได้นะเพราะตอนนั้นมันจะแรงแล้วนะทุกคนนะ
凯下路。
จังหวะนี้น่าจะเปิด Dark Slayer หรือเปล่าแต่ฝั่งตรงข้ามยังเหลือ5คนนะแล้วก็เพิ่งนาทีที่8นี่เห็นปะ power shot ชาร์จแล้วก็สลับไปยิงธรรมดานะ เขาเรียกว่าการยิงไขนะก็คือแบบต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 บเรื่อยๆยังไงเอ่ย5-5นะถ้าเอา Dark Slayer ถ้าโดนเขาเข้ามาถ้าโดนเบคอนเข้ามาจังหวะนี้ก็ น่าจะลำบากอยู่นะแต่คืออ๋อเขาเห็นเบคอนอยู่ล่างหมดนะทุกคนนะก็เลยพากันมาตี Dark นะ แล้วก็ให้กด ulti เอ้ยไม่กดว่ะกบก็โซนๆไว้นะเพราะว่าเบคอนไปโผล่ล่างเยอะเขาเบคอนก็น่าจะตัดสินใจปล่อยแล้วแหละเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้เงินแมททีมก็น่าจะเยอะกว่าเบคอนค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกัน กูบอกเลยว่า ตี3:22นี่ไม่ใช่ main คาเฟนี่นะทุกคนเขาเป็น main แวนนะอันนี้คาเฟนี่นี่เป็น main รองนะ คือถ้าเห็นเขาเล่นแวนนี่แบบไอ้นี่กว่านี้นะโหดกว่านี้แล้วก็ aggressive กว่านี้ใครยังไม่เคยเห็นโปรเดนเกมของตี3:22เล่นแวนก็สามารถไปดูได้นะในช่องกูมีให้ดูอยู่นะทุกคนนะ แล้วก็ในเกมนี้กูรู้สึกว่าเต่านี่แหลมแปลกๆนะในเกมนี้แต่ก็ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าอะไรนะทุกคนนะแค่บอกว่าแหลมแปลกๆอ้าวรู้สึกว่าจะขึ้นเป็นกรงเล็บมานะในเกมนี้นะแทนที่จะขึ้นเป็น สลิสติงนะแต่เขาขึ้นเป็นกรงเล็บนะคือไอ้เจ้ากรงเล็บเนี่ยนะคือถ้ามันยิงเรื่อยๆนะมันจะได้ความเร็วเยอะกว่าสลิสติงก็คือมันจะมีการเก็บ stack ของเนี่ยการยิงอ่ะเหมือนแบบเนี่ยเต็ม5 stack อ่ะแล้วก็ stack แต่ละอันรู้สึกว่าจะได้10 attack speed มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
魔龙科尔德以败击败。
ก็คือมันจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นจังหวะนี้ซื้อก่อเวทล่วงหน้าแล้วนะทุกคนนะก็ดูไว้นะตอนเขาซื้อของเขาอะไรนี่เขาไม่ได้หยุดซื้อเหมือนเรานะคือหลายๆคนเล่นยังเล่นแบบเดินไปซื้อของไปไม่เป็นนะคือมันฝึกได้นะคนนะเราสามารถที่จะกดเดินแล้วกดซื้อของไปด้วยได้แล้วก็ไอ้เหี้ยสามารถที่จะทำไมวันนี้กูพูดพอไว้สัตว์กูเพิ่งมีคำหยาบออกมา กูนอนเพิ่งตื่นไม่ใช่อะไรหรอกแล้วก็อุ้ยจังหวะนี้ตี3:22โดนอุ้ยกดแข็งมาอู้สวยจัดอุ้ยแต่แข็งหมดพอดีโดนสปิเตอร์ดูดเลือดเข้ามาไม่ทันจังหวะนี้เต่าสวยนะเก็บตี3:22ถึงขั้นกดเกิดมานะทุกคนนะ ก็คือเมื่อกี้กูพูดถึงไหนแล้วก็คือการเดินไปพิมพ์ไปนี่ก็สามารถทำได้แล้วเราสามารถเราก็เดินไปแล้วก็สามารถพิมพ์ไปได้ด้วยแล้วเราไม่จำเป็นต้องหยุดอยู่กับที่นะกูเห็นหลายๆคนเวลาจะพิมพ์เวลาจะซื้อของอะไรเงี้ยนะยืนอยู่เฉยแล้วมันเป็นเป้านิ่งให้ฝั่งตรงข้ามนะแบบคุณแบบยืนหลุดพุ่มหรือว่าคุณกำลังซื้อของในพุ่มหรือว่าแบบพิมพ์ในพุ่มอย่างเงี้ยแล้วฝั่งตรงข้ามเดินมาเจอคุณก็ตายได้เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเดินเดินแล้วก็พิมพ์หรือกดซื้อของได้ลองไปฝึกกันดูนะอันนี้กูก็ทำเป็นตั้งแต่แบบเล่นแรกๆเลยแล้วมันก็ติดนิสัยมามึงจะสังเกตเลยว่าเวลากูพิมพ์นั่นพิมพ์นี่นะคือตัวกูจะเดินตลอดเวลานะคือมันการไม่มันก็ไม่ถึงกับเป็นการแยกประสาทหรอกแต่ก็เป็นแบบเทคนิคนึงที่หลายๆคนใช้กันก็ลองไปฝึกดู ตอนนี้สกอร์อยู่ที่3-2นะก็เป็นแมททีมนะที่ได้3 kill แล้วก็เบคอนได้2 kill นะ
この銃の桜色、
แล้วก็คนที่ได้ kill ของฝั่งเบคอนน่าเป็นเจสเซิร์ตกับเต่าอะ โอ้
桜花祭へようこそ。
คือเต่าที่ double trouble ค่อนข้างที่จะแม่นนะเท่าที่สังเกตดูในการแข่งไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือระยะไกลก็ตามเต่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ยิง double trouble แม่นมากนะคือกูไม่รู้หรอกว่าฝั่งตรงข้ามเดินมาชนหรือว่าอะไรรู้แต่ว่าแม่งเวลายิงอะนะเปอร์เซ็นต์การโดนค่อนข้างที่สูงอะประมาณ 80% ได้อะนะเท่าที่นับดูนะของเต่า คือ ultimate ของลาวิลนี่หลายคนอาจไม่รู้นะว่ายิ่งอยู่ไกลยิ่ง stun นานนะก็คือถ้าแบบโดน ulti จากไกลๆเนี่ย stun ประมาณ3วินะถ้าโดนจากใกล้ๆประมาณ1วินะหรือแบบ1.5 วิอะไรประมาณนี้นะสำหรับระยะกลางนะ มาจากวันนี้ยังไงเอ่ยยูซอนโดนไม่นั่นด้านล่างเปิด ultimate ขึ้นไปน่าจะตายนะคุณอ๋อจังหวะนี้อ๋อยูซอนยื้อให้นะแล้วก็ให้เพื่อนเอา Dark Slayer นะเพราะว่ายื้อได้ถึง2ตัวนะ แล้วก็สามารถมาเก็บ Dark Slayer ได้นะในเกมนี้ เอาจริงในเกมนี้ก็น่าที่ตึงนะถ้าจะไม่ผิดกูว่าน่าจะมีประมาณ20 นาที20 นาทีได้นะในเกมนี้นะก็ดูกันไปนะทุกคนนะได้สาระเยอะแยะมากมายเลยนะถ้าแบบผู้เล่นธรรมดาหรือแบบนักแข่งระดับ semi-pro มาก็จะได้ดูนะว่าเนี่ยเวลาโปรเดินเกมจริงๆอ่ะเขาเดินยังไงนะ แล้วก็จังหวะนี้ซื้อเป็นก่อเกิดมานะ มาปล่อย Dark Slayer ด้านบนนะสำหรับจังหวะนี้ ยังไงเอ่ยเจออะไรเจอเจสเซิร์ตน่าจะออกไปได้อยู่นะเจสเซิร์ตก็คือ ultimate ของเจสเซิร์ตก็คือมัน สามารถวิ่งทะลุกำแพงได้นะเป็น skill ที่เอาตัวรอดได้ค่อนข้างที่ดีนะทุกคน
この銃の桜色、
ถ้าแบบไม่เจอการเปิด map หรือว่าเจอแหวนอะไรพวกนี้นะก็ เล่นค่อนข้างที่ง่ายนะแต่ถ้าเจอพวกดิดอะไรพวกนี้ก็ สามารถเคาน์เตอร์ได้เลยระดับหนึ่งแต่ตัวเคาน์เตอร์คีร่าที่ดีที่สุดก็คือแบบเอลสูนะมันสามารถวาง trap ไว้แบบใกล้ๆกำแพงแล้วเวลาคีร่ามันเดินผ่านเงี้ยใช่ปะมันก็จะโดนแบบเปิด map โอ้โหจังหวะนี้เจสเซิร์ตลึกไปโอ้โหโดน power shot ยัดหน้าไปหนึ่งครั้งนะโอ้โหมึงดูดิค่อนข้างที่แรงนะ เครื่องยิง power shot นี่เป็น skill ที่กูเกลียดมากนะเวลาเล่นแบบตัวบางๆอะไรเงี้ยแต่บางทีสองนัดหายก็มีนะทั้งนั้นที่แบบแม่งเป็นช่วงต้นเกมนะถ้ามันติดคีนะ แต่รู้สึกว่ามันจะมี การทำ damage ใส่ป้อมแค่ 1,000 หรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย เห็นมันเข้าป้อมแค่ 1,000 เป๊ะๆเลยอุ้ยจังหวะนี้ไม่โดน ง่วงนอน หลายคนบอกทำไมกูทำคลิปแล้วกูชอบหาว่ากูง่วงอะทุกคนนะคือมึงจะแบบไม่ให้หาวไม่ได้นะ มันก็ต้องหาเป็นธรรมดาแล้ว
春の匂いが満ち溢れているわ。
จังหวะนี้ Abyssal Dragon เคดัสเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงเอ่ย แมททีมน่าจะเอาแล้วเบคอนจะอยากได้ด้วยนะในจังหวะนี้รู้สึกว่าจะมีการแบบเข้ามาป่วนๆกันนะแต่สุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยให้แมททีมนะ เอาจริง late game carry สามารถที่จะ solo Abyssal Dragon ได้นะคนนะคือ Abyssal Dragon มันไม่ได้เหมือนกับ Dark Slayer จังหวะนี้เข้าไปบูซิเลต จ่ายเข้าไปจังหวะนี้แต่ก็หลบออกมาได้แล้วก็จะมีมอสบ้างที่แบบพยายามเหมือนแบบจะมาสอดส่องดูเอาจังหวะนี้ยังไงเอ่ย นี่มอสเลือดนิดเดียวนะซึ่งตอนนั้นกูโมโหมอสมากว่าเฮ้ยอะไรวะคือแบบเลือดแค่นั้นจะเข้ามาทำอะไรได้วะคือแบบคือถ้าบวกยังไงก็แพ้อะคือแบบทำอะไรไม่ได้เลยควรที่จะกลับบ้านไปเติมเลือดแล้วก็รอแบบจังหวะไฟมากกว่า
お父様ってば、どうして引きこもりの山狐たちなんかに気を配っているのかしら。
เสียงน่ารักสุดเหลือเกินครับเฟดดี้ กูพูดถึงอะไรแล้ววะเนี่ยกูง่วงนอนเหรอทุกคน รีบๆจบดิ
祭りの始まりよ。
เมื่อกี้กูพูดถึงเรื่องอะไรกูลืมเหมือนกูลืมเรื่องอะไรสำคัญไปสักอย่างหนึ่งตอนนี้ <laughs> คือสมองเบลอมากนอนเพิ่งตื่น ยังไม่ได้แบบอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเลยโอเคไหมมาพักต่อแล้วกัน จังหวะนี้ได้ Dark Slayer แล้วก็ Abyssal Dragon เจดัสไปนะก็ได้เป็น double buff ไปนะโอ้เกมนี้รู้สึกว่าจะตึงมากแน่เลยว่ะกูว่า ค่อนข้างที่ตึงนะ16 นาทีแล้วคือยังไม่ได้บาแลกกันสักทางเลยนะ เกมก็ทรงๆอยู่นะทุกคนนะ ก็บวกกันค่อนข้างที่น้อยนะ
舞い散る中、お花見
น่าจะรอแบบไฟใหญ่ๆไฟเดียวเลยนะ เพราะว่าก็เป็นการแข่งขันระดับแบบนานาชาตินะ ไม่มีหรอกกิงกองมาลิงกิงกองนะทุกคนนะ อะไรคือกิงกองมาลิงกิงกองครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ข้างล่าง ง่วงนอนเลี้ยง Dark Monitor มาในจังหวะนี้ แล้วยังไงเอ่ย power shot ฉีดไปอีกหนึ่งจังหวะบูซิเลตยัดหน้าเข้าไป stun โดนด้วย นั่นแหละที่บอกว่าถ้าอยู่ใกล้มันก็ stun ค่อนข้างที่จะน้อยนะ ไม่ใช่น้อยดิ stun ค่อนข้างที่จะ น้อยนั่นแหละเหี้ยอะไรกูเนี่ยจังหวะนี้สวยมากเลยยูซอนแม่งเข้าไปอย่างลึกอ้าวกูเข้าไปรวบสี่นะรวบสี่นะเมื่อกี้เนี่ย power shot ฉีดไปทำ damage ไปนะ แล้วก็ได้กูกูมาตัวหนึ่งแต่กูกูก็มี Endless Cycle คือหลายๆคนสงสัยนะว่าเฮ้ยพี่ทำไมใน Arena of Valor Premier League นี่ถึงมีแต่เกมยาวๆว่าพี่แบบ 20 นาที up อะไรเงี้ยคือใน Arena of Valor Premier League มันเป็นทัวร์นานาชาติทัวร์แรกนะที่แบบอนุญาตให้เล่น Endless Cycle ได้ทีนี้มันก็เลยเป็นการยื้อ fight นะเพราะ Endless Cycle เนี่ยมันเป็นไอแบบพลังแฝงที่แบบจะยื้อเป็น late game อยู่แล้วนะคือถ้ามันตายแล้วตายเลยอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จบบ้านได้ใช่ไหมแต่พอมันมีแบบชีวิต2ขึ้นมาชีวิต1ชีวิต2ขึ้นมาเงี้ยมันก็แบบไม่ตายเลยนะทุกคนนะก็เลยแบบมันเป็นทัวร์ที่มีแต่เกมยาวนะในทัวร์นี้นะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมแบบยาวจังว่าแบบเพราะว่าเวลาเราลง rank อะไรเงี้ยมันก็แบบแค่นี่นะแค่แบบนิดหน่อยนะเพราะว่าใน patch ล่าสุดที่ปรับมานี่ Endless Cycle ก็ใช้ได้ถึงแค่12 นาทีเท่านั้นเองนะก็ต้องเรียกว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมเหมือนเดิมแล้วนะสำหรับ Endless Cycle แต่ก่อนนี่คือแบบ สมัยมาแรกๆนี่ก็ไม่ได้รับความนิยมนะ เพิ่งจะมาได้รับความนิยมแบบช่วงครึ่งหลังๆนะทุกคนนะ
よろしく。
จังหวะนี้รู้สึกว่าจะได้ยูซอนนะ ตอนนี้คือเบคอนเริ่มคืนมาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่าในเกมนี้เขาชนะเบคอนได้ยังไงนะทุกคนนะ ก็มารับชมไปพร้อมกันกูก็จำไม่ได้แล้วนะ ง่วงนอน เฮ้ยโคตรง่วงเลยทุกคน เอาจังหวะนั้นเข้าไปรวบค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็ยังไงเอ่ยจังหวะนี้ฉีดไปสวยมาก แล้วก็รู้สึกว่าได้น้องตีมาอีกหนึ่งตัว
桜色。
แล้วก็แลกแมทกูคูกับยูซอนไปถือว่าคุ้มนะเบคอนทำได้ค่อนข้างที่ดีในจังหวะนี้ ก็คือแลกเป็น1-2นะเสียแค่น้องตีแต่ได้ยูซอนกับกูกูแล้วก็กูกูรู้สึกว่าจะไม่มีกดเกิดด้วยนะเดี๋ยวที่บอกแล้วในเกมนี้ค่อนข้างที่ตึงนะทุกคนนะแต่การเดินเกมของตี3 22ดีจริงนะสกอร์เขาสวยด้วยนะในเกมนี้รู้สึกว่า
なんかに気を配っているのかしら。
จะปิดสกอร์ไป5-7 ตัวนะแต่ตอนนี้แค่3ตัวเพราะฉะนั้นเกมนี้ค่อนข้างที่ยาวนิดนึงนะ แล้วจังหวะนี้เกสเซอร์ได้ดาร์เซเยอร์นะหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่ทำไมเราไม่เห็นเกสเซอร์ใน map เลยวะอันนี้คือมุมมองนักแข่งน้องๆนะซึ่งเป็นคลิปหาดูยากนะที่พี่เอามาแบบวิเคราะห์ให้น้องๆดูนะ ยังไงจังหวะนี้มาโซนคนเดียวด้วยนะอย่างที่บอกเลยว่าแบบเล่น aggressive อะกล้าเล่นอะนะ แบบไม่เหยาะไม่แยะนะทุกคนนะอันนี้คือไม่ได้ว่าอะไรใครนะแต่แบบก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกล้าเล่นมากๆเลย สำหรับ 0322
春の匂いが満ち溢れているわ。
หาวอีกแล้วทุกคนเกมยาวแม่งกูชอบหาวนะหลายคนที่ดูมานานน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะน่าจะแบบเป็นเรื่องปกติมากเลยที่หาวในคลิปคือบางคนมาดูใหม่ๆเฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยทำคลิปมีหาวด้วย
共同
<laughs> เรื่องปกตินะ
理事長よ。
บางทีอารมณ์แบบทำคลิปโปรเดินเกมจะเป็นช่วงตื่นนอนหรือไม่ก็ช่วงที่มันจะนอนนะถ้าช่วงดีดๆนี่จะไป stream นะทุกคนนะหรือไม่ก็ไปทำ channel ดีๆนะเพราะฉะนั้น โปรเดินเกมเลยเป็นแบบช่วงเวลาตื่นนอนหรือหาวนอนเอ้ยก่อนนอนเท่านั้นนะตอนนี้ก็เริ่มแบบเบลอๆแล้ว
なんかに気を配っているのかしら。
มึงจะกดคุยอะไรนักหนาเย็ดแม่ <laughs> กูรำคาญไม่ใช่อะไรหรอกดูดิตึบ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 เพื่ออะไรวะคือเอาจริงมีแบบใครเคยแบบแบบทำผลสำรวจหรือแบบวิเคราะห์ป่ะว่าเนี่ยกดแบบเนี้ยมันได้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นหรอได้ damage เพิ่มขึ้นหรอหรือว่าได้เหี้ยอะไรคือแบบมันไม่เห็นอะไรเลยเว้ยจะบอกว่ากดดูของกดดูได้ดูนี่ก็ไม่น่าใช่นะจะกดดูดีก็ได้อันนี้อะไรตึ๊บปะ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 ตึ๊บนะ จังหวะนี้เป็นจังหวะขึ้นบ้านของเบคอนนะคือจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เบคอนพลิกมาได้จังหวะหนึ่งนั่นแหละนะทุกคนนะ แต่คือตัวแมททีมค่อนข้างที่จะป่วนนะอย่างเช่นนาคอสอย่างเงี้ยก็สามารถไป split push แยกกันได้นะแล้วก็จังหวะนี้แมททีมก็สามารถกันบ้านได้นะ มอสสปิเตอร์มาอู้เจ็บมากนะสำหรับตี3 22เอาแล้วตายไปเลยในจังหวะนี้นะมีก่อเกิดนะโอ้เสียก่อเกิดไปเลยสำหรับตี3 22นะก็คือน่าจะโดนน่าเป็นการโดนการพุ่งมาของ skill ของคีร่านะทุกคนนะก็คือมัน mark ไว้แล้วก็เข้ามาทำ damage แล้วก็ มันจะกด skill หนึ่งครั้งหนึ่งถ้า mark โดนนะเพื่อที่จะแบบพุ่งมาชนหรือว่าถ้าแบบมันหมดเองมันก็จะพุ่งมาชนเองแล้วโอ้เบคอนขึ้นมาโอ้นี้ Earth Splitter ได้ตี3 22ยังไงเอ่ยยังมี Endless Cycle อยู่นะยังวันนี้น้องตีเข้ามาลึกมากนะแล้วก็ได้ barrack ตรงกลางไปเหมือนจะสวยนะหรือว่าเกมนี้ทีมเบคอนจะชนะว่าแล้วกูออกมาให้ดูต่อไปว่าเนี่ยถ้าทีมเบคอนชนะเบคอนชนะหรือเปล่าจังหวะนี้ creep เข้าบ้านมาแล้วนะเคลียร์ creep ได้หรือเปล่านะกด Endless Cycle ขึ้นมายังไงเอ่ยเบคอนยังอยู่กันครบนะเบคอนสู้สู้เบคอนสู้สู้เบคอนสู้ตายเบคอน Power Shot ฉีดไปอีกหนึ่งจังหวะยังไงเอ่ยกดไล่เดินตามไปแล้วนะจังหวะนี้โอ้เบคอนสวยจัดเลยอ่ะ fight นี้นะน้องตีเข้ามาค้ำให้แล้วก็มอส Earth Splitter โดนคาเฟนี่ไปนะทำให้แบบเสียจังหวะไปช่วงหนึ่งนะ แต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทุกคนนะในเกมนี้ก็เป็นแมททีมนะที่ชนะไปนะเอามาให้ดูเพื่อที่จะได้ศึกษานะทั้งแบบผู้เล่นปกติสามารถศึกษาการเดินเกมของคาเฟนี่การเล่น position อะไรได้นะแล้วก็ นักแข่งระดับ semi-pro ก็สามารถที่จะศึกษาเพื่อที่จะขึ้นไปเล่นในระดับโปรได้แล้วก็นักแข่งระดับ Pro League อย่างเช่นพวกบุรีรัมย์ทารอนหรือบาซ่าก็สามารถศึกษาได้นะเพราะว่าบางทีอาจจะต้องเจอกับแมททีมในรอบไม่ quarter final ก็ semi-final หรืออาจจะเป็นรอบ final นะเพราะฉะนั้นเราศึกษาไว้นะเราได้เปรียบอยู่แล้วนะรู้เขารู้เราลบ100ครั้งชนะ100ครั้งนะจังหวะนี้ตี3 22บอกโอ้โหไม่แบ่ง creep เลยแต่จริงๆก็ไม่ต้องแบ่งหรอกนะเพราะว่ายังไงเงินก็เยอะอยู่แล้วนะ
お花見ができたら素敵ね。
ตอนนี้ของน่าจะเกือบ full หมดแล้วนะน่าจะเหลือเพียงแค่กูกูนะที่ยังไม่มีก่อเกิดนะ ก็เป็นช่วง late game 23 นาทีแล้วนะในจังหวะนี้ แล้วก็ นี่นะมึงดูสิ่งหนึ่งที่เขาทำคือเขาไม่ออกไปไหนเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งแหละเขาไม่พร้อมที่จะเล่นไม่พร้อมยังไงหนึ่งก่อเกิด cooldown อยู่สองเคียว cooldown อยู่มึงดูดิเนี่ยเขาพยายาม defend นะหลายคนสงสัยว่าเอ้ยทำไมไม่แบบไป def ไม่แคมป์ไม่อะไรประมาณนี้นะทุกคนนะแต่นี่คือความลับของแมททีมไหมนี่ไงนะพอรู้ว่าเอ้ยเรายังไม่พร้อมเราก็ไม่ต้องขึ้นนะเขาก็รอให้คูก่อเกิดแบบcooldown กลับมาก่อนหรือว่าให้เคียวให้อะไรสามารถพร้อมใช้งานนะเขาถึงจะแบบ fight กันนะทุกคนนะ แล้วก็รอ objective เกิดด้วยนะ คือหลายๆคนสงสัยว่าทำไมไปปล่อย Spirit Sentinel ด้านบนนะในการปล่อยด้านบนข้อดีคืออุ้ยจังหวะนี้สวยมากเลยน้องตีเข้ามาแล้วก็มอส Earth Splitter โดนแล้วก็นาคอสเอ้ยไม่ใช่เปต้าดิตายไปหนึ่งจังหวะแต่จังหวะนี้เต่าเต่าลึกมากแต่ได้นาคอสไปจังหวะนี้เนี่ยเต่าเต่าโคตรสวยเลยได้นาคอสไปได้หนึ่งตัวนะแล้วก็ตรงนั้นรู้สึกว่าจะเป็นยูซอนเข้าไปแคมป์นะแล้วก็ยังไงมีมาร์กออกไม่ได้นะในจังหวะนี้ก็ตายไปนะแล้วก็น่าต้องเสีย Abyssal Dragon เคดัสให้กับแมททีมนะ คือที่เขาปล่อย Spirit Sentinel ด้านบนเนี่ยเพราะว่า อะไรของมอสเนี่ย เปี้ยง ก็คือเขาจะได้มาสามารถเก็บ Abyssal Dragon ได้นะทุกคนนะก็คือจะต้องแบบทำให้ทีมเบคอนอ่ะต้องกลับไปเคลียร์นะแล้วก็จะสามารถเก็บ Abyssal Dragon ได้นะ
この銃の桜色。
ยังไงเอ่ยซื้อเคียวซื้อผิดนะต้องซื้อก่อเกิดก่อนแล้วก็ซื้อเคียวล่วงหน้านะนี่นะเห็นปะอย่างที่กูบอกนั่นแหละนะทุกคนนะว่ารอให้แบบเนี่ยพวก item อะไรอย่างเงี้ย cooldown เสร็จมาก็สามารถที่จะแบบแบบเล่นสูงได้นะตรงนี้มอส Earth Splitter ในการเคลียร์ creep มานะก็คือ slow ไปนะทุกคนนะแต่ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้นะ แมททีมมี4คนนะแล้วก็ได้ป้อมบนไปเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้25 นาทีแล้วและสำหรับเกมนี้ค่อนข้างที่จะตึงนะ คือเกมตึงนี่คือพวกมึงจะได้เห็นแบบการเดินเกมตั้งแต่ต้นจนจบนะบางทีแบบเกมที่แบบ10หรือแบบ15 นาทีอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบยังไม่ได้เห็นเทคนิคทั้งหมดของเขาแต่เนี่ยคือเขางัดออกมาทั้งหมดแล้วนะ แล้วก็เป็นแผนของเขาด้วยนะแล้วก็วันนี้ให้บูได้ให้เบสไปเมื่อกี้เนี่ยหรือให้กบไปนี่แหละเพราะว่าตัวเองไม่ต้องใช้มานานนะแล้วก็ late game ไม่ค่อยสำคัญแล้วด้วยนะ skill ก็ cooldown ค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็น่าจะมีของแบบลด cooldown แล้วละมั้งคิดว่านะ แต่เท่าที่ดูน่ายังไม่มีว่ะ แต่ cooldown ก็แบบไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะคาเฟนี่ไม่ได้แบบเป็นนาทีนะไม่เหมือนวอลคอร์ดยึดแม่นะ cooldown เหี้ยอะไรต้นเกม75 วินาทีหรือเปล่าแล้วยังไม่ผิดม้านะทุกคนนะ ใครที่เคยเล่นจะรู้เลยว่าค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะม้าในช่วงต้นเกม โอ้จังหวะนี้มอสเข้ามาลึกมากแล้วก็สวยสปิเตอร์ยกมา3ยกมา4จังหวะนี้บูซีเลตการไปยังไงเอ่ยกดดูดใจมาแต่ดูดได้ค่อนข้างที่ไม่เต็มที่แล้วก็จังหวะนั้นมอสเข้ามาโอ้มอสตายไปนะทุกคนนะแล้วก็เหลือเป็นแค่ป้อมล่างด้านเดียวด้วยนะแล้วก็ทีมแมททีมนี้ได้ Dark Slayer ไปด้วยนะ น่าจะเอามังกรไปปล่อยล่างโอ้กูจำไม่ได้เกมนี้จบยังไงกูยังไม่อยาก spoil นะทุกคนนะ เกมนี้จบค่อนข้างที่จะ backdoor นิดหน่อยนะ ไหนบอกว่าจะไป spoil แล้วคนดูบอกคือก็ไม่ถึงกับ backdoor หรอกนะ
我方红霸还未刷新巨龙。春の匂いが満ち溢れているわ。
ปล่อยมังกรด้านล่างอย่างที่บอกแล้วก็ไปทำ creep wave กลางมึงดูนะเนี่ยจะเป็นเนวนะที่ไปทำ creep wave กลางแล้วก็เนี่ยมาดึง fight ตรงนี้นะแล้วคือก็แบบเหมือนพยายามว่าเนี่ยมา fight กันนอกป้อมคือกูไม่เข้าใจนะว่าแบบเวลาทีมอื่นเขาเกมตามเขาพยายาม fight ในป้อมกันแต่เบคอน เลือกที่จะเรียก fight นอกป้อมนะทุกคนนะ แต่วันนี้โซนๆกันอยู่นะแล้วก็นี่นะเบคอนออกมาหา fight นอกป้อมเลยนะ ทั้งที่ฝั่งตรงข้ามมี buff นะ Dark Slayer นะซึ่งไม่สมควรอย่างยิ่งนะที่จะมา fight ในป้อมนะเราสามารถที่จะ fight จังหวะที่เขาจะขึ้นบ้านเราได้นะเอาตรง แต่คือพอออกมา fight นอกป้อมปั๊บก็เลยแบบเนี้ยนะคือเสียเลือดเสีย ulti เสียทุกอย่างนะทุกคนนะแล้วก็เสียป้อมด้วยนะในจังหวะนี้ เฮ้ยไม่ใช่เสียป้อมหรอกนะ แต่เสียป้อมมันแหละแต่ไม่ใช่ป้อมนี้นะทุกคนนะแต่เป็นป้อมใหญ่นะเพราะว่านี่นะพากันมาโฟกัสที่ด้านล่างนะพอ creep เข้าแล้วนิวก็แบบเป็นตัวตี creep เป็นตัวตีป้อมอยู่แล้วนะนิวก็เข้าไปตีด้านบนไปนะทุกคนเอ้ยไปตีป้อมใหญ่ไปนะแล้วก็จบไปนะก็นาคอสเป็นตัวตีป้อมเก่งอยู่แล้วนะทุกคนนะก็นี่แหละนะ การจบของแมททีมนะก็สามารถชนะทีมเบคอนไปได้นะในเกมนี้นะ
Ripping harder, more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till it's diamonds wrapping my neck. Progress to a god from a goddamn mess.